โอ้ยโอ้ย ดู
ปากขวดเลยสิ เออ
เนี่ยค่ะเป็นพื้นที่เป ก็คืออันนี้ไม่รู้จริงๆค่ะแต่อยากอยากรู้ว่า ถนนเส้นนี้หาดแม่ลำพึงระยองไปทางหินขาว เขาสามารถซื้อถนนเป็นของตัวเองได้ไหมคะ แม่ค้ารถเล่จ่ายเงินกับเทศบาล มีบัตร เขาให้ขายได้แต่ทางนี้ เขาไม่ให้ขายของ อ่าเดี๋ยววันนี้จะแจ้งเทศกิจใครไม่มีบัตรประจำตัวขายของมีสิทธิ์ขายได้ไหมคะ ถามเลยค่ะ ถ้าใครรู้ตอบด้วยว่าถนนเส้นนี้ซื้อเป็นของตัวเองได้ไหม เพราะว่าเราขายของเราถูกกฎหมายเรามีบัตรประจำตัว หาดของใครของเมืองของเทศบาลหรือของยายป้าคนนี้คะ
มึงใส่มาเลย
ตอบด้วยค่ะ
มึงใส่มาเลย กูกำกับเดี๋ยวมึงใส่มาเลยใจดีมึงจะใจเจ้ากระไรกูนี่เดี๋ยวมึงจะได้รู้อ่ะเดี๋ยวมึงคิดนะเดี๋ยวมึงก็หนาพวกเนี้ย กูบอกเออมึงก็
ดูนะคะคุณดูนะคะ
ใช่เลยใช่เลยเอาเอาใช่ลูกเลยให้ดูเลย
อืม
ใช่เอาเล่นดู เล่นดูต่อเอาใช่เลยใช่เลย
จ้าถ่ายแล้วจ้า
ใช่ดิ
ตามคำสั่งเลยจ้า
ใช่เลย
จ้าจะได้ให้คนทั่วประเทศเขารู้ว่ามันคืออะไร เขามีวิดีโอไลฟ์สดค่ะเขาเป็นยูทูบเบอร์
มึงจะได้ที่ไหนนะกูจะเอาขอหาเพชรมึงเลยเอาเลย
เอามึงเอาซิ มึงเป็นใคร
กูสั่งวาทีเลยนะไว้ใหญ่ดอกคนอย่ามึงด่ากูเลยนะ
เขามีหลักฐานค่ะ
เออหลักฐานไปที่ไหนมา อยู่ใกล้ๆไปเลย
เอาเลยวันนี้ มึงไม่ต้องว่าเดี๋ยว ไอโฟนเนี่ย มันในหน้าตัวชาวบ้านเขาอยู่เยอะๆไม่มา โอ้สุดจัดที่กูรู้สึกนะมา มึงรอเฮียอะไร เขานั่งขายของเนี่ย เว้ยโอ้ย ดู ไอ้สัส ตำรวจพี่คะช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วย พี่
ไหนมึงเรียกลูกกู
มันทำลายเด็กค่ะ มันเอาขวดเบียร์ฟาดเพียงเด็ก มันเอาขวดเบียร์ตีเด็ก เฮ้ยไอ้สัส โอ้ย ช่วยด้วยค่ะ พ่อเนี่ย ช่วยด้วยค่ะมันทำลายร่างกายเด็ก เฮ้ย พ่อเนี่ยเนี่ย
ไปไป เรียกมา อยู่เฉยอยู่เฉยออกมาออกมา ทำลงทำลง
อุ้ย อุ้ย
รถมึงก็ขึ้นรถสิ
ดู อันเนี้ยคือ ป้องกันเพราะว่าลูกหนูบาดเจ็บมาก หนูไม่มีหลักฐานเพราะเขาขู่ว่า ตำรวจทั้งโรงพักก็ทำอะไรเขาไม่ได้ รถรถคันนู้น อ่าคันกระบะสีขาวค่ะ